ท่านเสียใจที่คุณเมย์หายไปก็เลยฆ่าตัวตายค่ะ
นี่เมย์นะ พี่ไม้พี่อยู่ไหนอะ
เมื่อคืนมันโทรมาหาผมผมนึกว่ามีใครเล่นตลกแต่เมื่อกี้มันโผล่มาที่บริษัท
ก็แล้วทำไมมึงไม่ฆ่ามันวะ
ถึงคราวซวยของมึงแล้วหมวด
ถ้าเธอฆ่าคนได้ นาฬิกาจะพาเธอย้อนเวลากลับไปหนึ่งปี แต่ถ้าเธอถูกฆ่า เธอจะถูกส่งกลับไปในปี สองห้าหกเจ็ด ทันที
ได้
ใจเย็นเหรอนี่หมวดยังให้ผมใจเย็นอีกเหรออยู่ๆน้องผมก็โผล่มาทั้งที่หมวดบอกว่าคนของหมวดจัดการมันไปแล้วหมวดรู้ไหมว่าผมจะชิบหายแค่ไหน
นี่คุณไม้เมือง คุณช่วยเข้าใจไว้ด้วยนะว่า เรื่องนี้มันไม่ได้มีแค่คุณคนเดียวที่ชิบหาย ผมก็ชิบหายไปกับคุณด้วย แล้วถ้าเกิดคุณยังมานั่งด่าผมอยู่แบบเนี้ย แยกย้ายไหม ตัวใครตัวมัน
เออเดี๋ยวหมวดคือ โอเค ผมผมเครียดไปหน่อย คือหมวดฟังนะ ตอนนี้ผมกำลังดีลขายบริษัทให้กับทางนายทุนจีนอยู่แล้วถ้าเขารู้ว่ายายเมย์ยังไม่ตาย ไอ้ดีลที่ผมคุยมาเป็นปีๆมันต้องพังหมดแน่ ป้าเขียนพินัยกรรมทุกอย่างยกทุกอย่างให้กับยายเมย์เท่ากับว่าผมจะไม่เหลืออะไรเลย แล้ว ผมก็ไม่มีจ่ายให้หมดตามที่เราตกลงกันไว้ด้วย
แล้วนี่มีใครรู้เรื่องน้องคุณบ้าง
ไม่รู้ คนแรกที่มันน่าจะไปหาก็คือ ไอ้ป้องกับยายแก้วแต่ตอนนี้เขาสองคนไปเที่ยวต่างประเทศกันอยู่ทนายของป้าก็ยังไม่ติดต่อกลับมาแสดงว่า เขายังไม่เจอยายเมย์
ถ้าอย่างนั้นเราต้องรีบหาตัวน้องคุณให้เร็วที่สุด ก่อนที่มันจะแสดงตัวว่ามันยังมีชีวิตอยู่ นี่คุณติดต่อน้องคุณได้ไหม
ผมจะไปรู้ได้ยังไงเรามันโทรมาหาผมครั้งเดียวแล้วมันก็โผล่มาที่บริษัท แต่ตอนนี้ผมไล่มันไปแล้ว
คุณนัดน้องคุณออกมาเจอได้ไหม
ว่าไงนะ
ก็นี่ไง คุณก็โทรนัดน้องคุณออกมาเจอ บอกว่าจะคุยเรื่องอะไรก็ได้ และจากนั้นเราก็จัดการมัน
เดี๋ยวนะ คุณจะฆ่ายายเมย์ ต่อหน้าต่อตาผมเหรอ ไม่เอาผมผมไม่อยากเห็น ยังไงมันก็เป็นน้องสาวผมคุณจะไปจัดการลับหลังผมยังไงก็ได้นะแต่อย่าให้ผมต้องเห็นมันต้องตายต่อหน้าต่อตาผมเลยผมผมทำไม่ลงว่ะ
โอ้โห นี่ยังจะเล่นบทคนดีอีกเหรอวะ ฮะ ถ้างั้นก็คือทุกอย่างให้น้องคุณไปเลยดิ จะได้ไม่ต้องเลวมากกว่านี้
แต่คุณสะกดรอยตามจากโทรศัพท์ได้ใช่ไหม
ลองดูก็ได้
เอางี้ เดี๋ยวผมจะส่งเบอร์ที่มันโทรมาหาผมให้กับคุณ แล้วคุณก็ไปจัดการมันซะ
พวกคนรวยนี่แม่งเอาแต่ใจชิบหาย
รู้สึก เหมือนเรื่องราวตรงนี้ เคยผ่านตา อยู่หรือตายฉันกำลังดิ้นรนต่อลมหายใจ ความมืดมนรอบกายสุด ท้ายยิ่งเดิน ยิ่งไกล ทุกนาทียังคง หมุน ไป ภาพเดิมๆยังวน ย้อนมา เหมือนรายการสิ้นสุด ต้องทนทรมานอีกนานจนถึงเมื่อไร จะหลุดพ้นวัน เวลา
เฮ้ย พอแล้วเดี๋ยวแม่งตาย เอาเบอร์นี้ไปหาพี่กัดดิ
ครับหมวด
เดี๋ยวกูจัดการคุณหนูนั่นเสร็จเมื่อไหร่ มึงได้ตายตามไปแน่ไอ้เทว
เดี๋ยวก่อนหมวด เดี๋ยว เดี๋ยวผมจัดการต่อให้เสร็จเอง
จัดการอะไรของมึง
ก็กูเคยทำงานที่บ้าน มึงให้โอกาสกูแก้ตัว แต่ถ้ากูทำสำเร็จเมื่อไหร่ มึงปล่อยกูไป นะ แล้วกูสัญญา กูจะไม่สร้างปัญหาให้มึงอีกเลย ทั้งหมด
แล้วมึงคิดว่ากูจะไว้ใจมึง
แต่ถ้าไม่ใช่กู ใครจะทำให้มึงได้วะ ตอนนี้นายทุนของมึงเนี่ยคงอยากให้มึงกำจัดผู้หญิงคนนั้นให้เร็วที่สุด มึงจะทำเองวะหมวด คนอย่างมึง ไม่ยอมไปคลุกตัวกับเรื่องพวกนั้นอยู่แล้วกูพูดถูกวะ หรือจะเป็นลูกน้องมึงวะ กูถามหน่อย น้ำหน้าของพวกมัน จะมีใครหน้าไหน มากล้าฆ่าผู้หญิงไม่ได้ทำอะไรผิดงั้นเหรอ ตำรวจอย่างพวกมึง ก็ดีแค่หาผลประโยชน์ จะมีใครยอมมือเปื้อนเลือดโดยที่ไม่จำเป็นงั้นเหรอ มึงก็ต้องไอ้ขี้คุกอย่างกูนี่แหละ กูพูดถูกปะ
ลงมา
ใช่ที่นี่แน่วะอีคุณหนูนั่นจะมาทำอะไรที่นี่วะ
ดูจากสัญญาณโทรศัพท์แล้วมันอยู่ที่นี่นะขโมย
งั้นก็ไปดูกัน
ไป นั่นนี่ละหมด
นั่นบอกวะ ใช่นั่นปะ เอามึงก็มาดูสิวะ
กูไม่รู้ แต่เดี๋ยวกูเข้าไปดูให้ อืม เฮ้ย ให้กูเข้าไปอย่างนี้เหรอ
อ่ะ
เฮ้ย
รอบนี้ถ้ามึงตุกติกเนี่ย มึงรู้นะว่าจะโดนเหรอ
จะทำอะไร
ได้
คุณจะฆ่าเด็กทำไม
เปล่า ฉันไม่ได้ทำ ฉันไม่ได้ฆ่า นาย นาย นายคือคนที่พยายามฆ่าฉันเมื่อปีหกสอง
แต่ผมไม่ได้ทำ ผมไม่ได้ทำ
นี่ก็เกือบฆ่าฉัน
แต่ครั้งนี้ผมขอโทษ ผมจะเป็น
มึงคิดว่ากูจะไว้ใจมึงจริงเหรอวะไอ้คิง ฮะ หมดหน้าที่ของมึงแล้ว
ไอ้เหี้ยหมวด
มึงนี่แม่งเป็นได้แค่โจรกระจอก ขนาดกูให้ปืนไปมึงยังไม่เช็คเลยว่าไม่มีลูก โง่ชิบหาย สวัสดีครับ เมลานี เอ้ยเอาตัวไป
ไม่ ไม่
<laughs>
เฮ้ย พอดีคนจ้างอ่ะเขาไม่อยากเห็นหน้าเธอละ อโหสิกรรมให้ฉันนะ
พี่ไม้ขายบริษัทไปแล้วเมย์
ฉันเสียเวลาไปตั้งห้าปีอะแม่จะกลับไปหาป้า
แต่ฉันขอได้ไหมแกอย่าเอาผัวฉันไปเลย
ตราบใดที่เธอพกนาฬิกานี้ไว้กับตัว ถ้าเธอฆ่าคนได้ นาฬิกาจะพาเธอย้อนเวลากลับไปหนึ่งปี แต่ถ้าเธอถูกฆ่า มันจะยึดเวลาเธอคืนไป เท่ากับว่า เธอจะถูกส่งกลับไปในปี สองห้าหกเจ็ด ทันที
ไม่อยากฆ่าใคร ป้อง ป้อง ป้อง
เมย์ เมย์เป็นอะไรหรือเปล่าเมย์ ใจเย็นเมย์ใจเย็นนะ ไม่เป็นไร ใจเย็นเมย์ใจเย็นนั่งก่อน เมย์ เมย์เมย์เมย์ดูเครียดมากเลยนะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นอะเมย์
พอดีคนจ้างอ่ะเขาไม่อยากเห็นหน้าเธอละ อโหสิกรรมให้ฉันนะ
ป้อง มีคนจะฆ่าเมย์ มีคนจะฆ่าเมย์ป้อง
คืออะไรเมย์
มีคนตามฆ่าเมย์มีคนตามฆ่าเมย์อยู่อะ
ใครจะฆ่าเมย์ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเมย์เมย์เมย์ป้องไม่ป้องงงคือ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ตอนก่อนหน้านี้ป้องโทรหาเมย์ เมย์บอกว่าเมย์ฆ่าคน แล้วตอนนี้คือมีคนจะฆ่าเมย์อันนี้คือเรื่องเดียวกันหรือเปล่าเมย์
ไม่ไม่รู้
ฮะ
ไม่ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะไม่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 รู้ว่ามัน มันเกิดเรื่องแบบนี้ได้ยังไงกันนะมันเกิดเรื่องแบบนี้กับเมย์ได้ยังไงเมย์ไม่เข้าใจอะเมย์ไม่รู้เลยเพราะว่าเมย์ไม่รู้ทำยังไงดีอะ
เมย์ใจเย็น เมย์ใจเย็นเมย์ค่อยๆตั้งสติแล้วให้ป้องฟังได้นะ ป้องไม่บอกใครมันเกิดอะไรขึ้นอะเมย์ ไม่เป็นไรนะเมย์ไม่เป็นไรนะ อะไรเมย์
ปีที่แล้วเมย์ได้กลับมาไหม
ปีที่แล้ว
ปีหกหกปีที่แล้วเมย์ได้กลับมาไหม
ไม่ได้กลับมานะเมย์ก็ เมย์หายตัวไปตั้งแต่ปีหกสอง แล้วเมย์ก็เพิ่งจะกลับมาตอนนี้เนี่ย มีอะไรหรือเปล่า
ช่วยด้วยแม่ไม่รู้จะทำยังไงดีแม่คะ
เอาอย่างนี้นะ ตอนนี้เมย์น่าจะเครียดแล้วก็เหนื่อยมากด้วยอ่ะเดี๋ยวเมย์ขึ้นไปนอนพักข้างบนก่อนนะ แล้วเดี๋ยวป้องจัดยาให้เมย์นอนหลับสบายๆเลยนะครับดีไหม ไม่เป็นไรแล้วนะ ไม่เป็นไรแล้วนะเมย์ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามเนี่ย ป้องอยู่ข้างเมย์นะ ข้างเมย์นะโอเคไหม โอเคนะเมย์
ไม่เหลือใครแล้ว ช่วยแม่ด้วย
เดี๋ยวป้องพาขึ้นไปนอนนะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยว่ากันใหม่นะ โอเคไหมเมย์
อะไรกันอะ พาเมย์กลับมาทำไม
ก็บอกแล้วไงว่าเมย์เขาไม่มีที่ไป
จะเอาอย่างนี้ใช่ไหมป้อง
เป็นอะไรอะแก้ว นี่มันใช่เวลามางี่เง่าป่ะ
แกจะเอาอยัางไงเมย์
คืออะไร
ฉันบอกแกแล้วไง ว่าฉันขอให้แกออกไปจากชีวิตฉันกับป้อง แล้วแกจะกลับมาทำไม แกต้องการอะไรกันแน่
ฉันต้องการอะไรใช่ไหม ตอนนี้ฉันต้องการแค่อาบน้ำอุ่นๆได้เปลี่ยนเสื้อผ้าได้นอนพักให้สมองได้มีสติเพื่อตั้งรับกับสิ่งที่ฉันต้องเจอในวันพรุ่งนี้ ฉันไม่ได้อยากมาทะเลาะกับคนประสาทเสียอย่างแกหรอก
แกจะแย่งป้องไปจากฉันใช่ไหมไอ้เพื่อนชั่ว
แก้ว
ใครเพื่อนชั่ว ฉันเหรอ
ใช่
แก้ว หยุด
หยุดทำไมอ่ะ ก็พูดให้มันรู้เรื่องกันไปเลยสิ แกรู้ไหม ว่าตอนที่แกหายไปอ่ะ มันก็ดีอยู่แล้ว คนอื่นเขามีความสุขกันหมด แกไม่น่ากลับมาเลยอะ แกจะกลับมาทำบ้าอะไร
ถอนคำพูดเดี๋ยวนี้นะ
ไม่ ฉันพูดความจริง
แกพูดความจริงใช่ไหมแกเคยถามฉันใช่ไหมว่าจะเป็นยังไงมาบ้างอะแกพูดไม่ไหวกับฉันแบบนี้
เมย์พอเมย์เมย์เมย์พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว เมย์ พอ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยพอ หยุดหยุดเป็นบ้าอะไรวะแก้ว
ก็มันตบแก้วก่อนนะ
แล้วแก้วไปด่าเมย์ก่อนทำไมอ่ะ
นี่ป้องเข้าข้างมันเหรอ
เมย์เขาไม่ผิด
ป้อง
เอาเป็นว่าจนกว่าจะจัดการเรื่องทุกอย่างได้เนี่ยป้องจะให้เมย์มาอยู่ที่นี่ ถ้าแก้วไม่พอใจแก้วย้ายออกไปอยู่ที่อื่นก็ได้นี่
นี่ป้องเห็นมันสำคัญกว่า กว่าแก้วเหรอ ป้องลืมไปหรือเปล่า ว่าแก้วเป็นเมียป้องนะ ทำไม มึงลืมมันไม่ได้เหรอ ฮะ ตอบมาดิ ยังรักมันอยู่ใช่ไหม ยังรักมันอยู่ใช่ไหม บอกมาสิ
กูยังรักเมย์อยู่
ทำไมป้องทำกับแก้วแบบนี้อะ
ป้องขอโทษได้ปะล่ะ แต่แก้วก็รู้ไม่ใช่หรอว่าที่เราแต่งงานกันน่ะเป็นเพราะป้องคิดว่าเมย์ตายไปแล้ว เมย์ ไม่เป็นไรนะเมย์เมย์โอเคไหม ขอโทษ ขอโทษขอโทษ นะ นะ เดี๋ยวเมย์ไปพักนะ
ไม่นะแก้ว งั้นถ้าเมย์ตาย ทุกอย่างก็จะจบใช่ไหม
แก้วใจเย็นๆแก้วแก้วใจเย็นๆเฮ้ยเฮ้ยแก้วแก้ว
มึงก็ตายเอาแก้ว